สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องหุ้น ACE นะคะ ซึ่งมีลุ้นประมูลโรงไฟฟ้า ชุมชน บรรยากาศในการลงทุนนะคะ ในตลาดหุ้นบ้านเราค่ะ ยังคงผันผวนต่อเนื่องนะคะ โดยดัชนีเคลื่อนไหวแกว่งตัวออกด้านข้าง อยู่ในกรอบแคบๆ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จุด เนื่องจากมีแรงกดดันจากจำนวนตัวเลข ผู้ติดเชื้อ และผู้เสียชีวิตรายวันอยู่ในระดับสูง แล้วยังมีความกังวลว่าเศรษฐกิจอาจชะลอตัว จากมาตรการคุมเข้มของภาครัฐ แต่ก็ยังมีเก็งกำไรเข้ามาในหุ้นขนาดเล็ก ให้ลุ้นระทึกเล่นกันอย่างสนุก เนื่องจากหุ้นขนาดใหญ่ ขาดความน่าสนใจนะคะ และไม่มีปัจจัยบวกเข้ามาสนับสนุน